เพชรเหลี่ยมกุหลาบกับเพชรเหลี่ยมเกสรมีความต่างกันอย่างไรครับอาจารย์ทวีฮะ เพชรกุหลาบนะครับหรือในภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่าเป็นเพชร single cut หรือเป็นเพชรเหลี่ยมทรงโบราณนะตั้งแต่สมัยโบราณกาลเป็นเพชรรุ่นแรกๆที่มีการเจียระไนนะครับก็จะมีเหลี่ยมอยู่ที่ประมาณ 16-18 เหลี่ยมนะฮะ ก็จะไปใส่ที่เราเห็นกันใส่อยู่ตามบ้านเราหรือคนมีอายุใส่นะฮะก็ในแนวของงาน antique นั่นเองนะฮะเรื่องของไฟของเพชรนะไฟดีนะไฟดีนะถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนะครับถามว่าณปัจจุบันนะครับ ก็จะนิยมใช้เพชรเหลี่ยมเกสร นะเพชรเหลี่ยมเกสรนะในภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่าเพชร full cut หรือในใบ cer ก็จะเขียนคำว่า brilliant cut นะ ส่วนนะ ได้รับความนิยมฮะตอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมนะ สูงสุดเลยนะเพราะว่า เร่งไฟดีนะแล้วก็ มีเหลี่ยมนะตั้งแต่57ถึง58เหลี่ยม มีราคานะระหว่าง ราคาเพชร กุหลาบกับเพชรเหลี่ยมเกสรนะเพชรเหลี่ยมเกสรนะมีราคาที่สูงกว่าได้รับความนิยมมากกว่านะครับทั้งสองอย่างเป็นเพชรแท้เหมือนกันนะเพชรกุหลาบราคาหลักต่อกะรัตหลักราคาหลักพันส่วนเพชรเหลี่ยมเกสรราคาตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปนะครับ